กราบสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ เจอกันกับช่องคักขนาดอีกแล้วคือเก่ามื้อนี้มามาแบบใดนี่มา
อีกแล้วว่ากินว่ากินอาหารทะเลตั่ว
มาแนวใด ลงทะเลครับมื้อนี้
จักสิกินอิหยังแหน่ก็บ่รู้เพิ่นเอาหยังมาแหน่บุ
อันมีหอยแมงภู่
บ่
หอยแมงภู่เป็นเอ้ยหอยแมง
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่
เฮ้ยหอยนางรม
โทษโทษครับหอยนางรมหอยนางรมเป็น
มุกมันบ่มุกมุกบริษัทเออมุกบริษัทเพิ่น
อื้อหือ นี่ครับหอยนางรมเป็นตัวครับกับที่มีซุ่มเป็นกล่องใส่ใหญ่ที่คัดมาอีกแล้วครับ
อ่า ป๊าดเด้อ
สิมีน้ำจิ้มซีฟู้ด
ไงน้ำจิ้มไหมเต็มเลยขวดอะ
กับอันสิมีกุ้งเอ้ยอิหยังกับปู
ปู
ปูทะเลแช่น้ำแข็งแถวอยู่นี่ครับเพราะว่าพอดี
ปูสดครับปูสด
ผมก็ดีนี่ครับมันสิมีอันนี้อีกอันหนึ่งความเลื่อน
อิหยังอะ
หอยหอย
หอยนางรม
หอยหอยนางรมหอยแมงภู่อะ
หอยนางรมที่เขาเจ้าแกะแล้ว
อยู่ในนี่แช่แช่น้ำแข็งไว้ที่แกะไว้แล้วครับ
เออ
นี่ผักเคียงข้างก็สิมีนะครับหลายหลายเติบครับหลายแต่ว่า
มักอิหยังแดงๆบ่เคยกินจักเทื่อเด้อ
มักทัน
เด้ท่านฮะ
แกะแกะ
อุปกรณ์เจ้าเด้อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวแซ่บนะครับเพิ่นนี่จักจั่งใด
กี้ เอามีด
อือๆเอาบ่จับไปมัน
ถ้าเจ้าอยากกินจะเอามีดแงะเลยเด้อ
เฮ้ยต้องลองของสดเบิ่งก็เป็นจั่งใด
มันจะมีแนวแงะระวังขี้ฝุ่นมันเหี่ยเด้อเรื่องหอยนี่เจ้ามักเนาะ
อืม
อืมอืม
หอย
นี่ก็สิมีพริกพริกเผาเพิ่นให้มานำเป็นชุดนี่ตัวตัวใหญ่อยู่เด้อครับนี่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 โอ้นี่นะ
จะกินสดๆเลยแม่นบ่
นี่ นี่ใช่นี่นะพี่เฮาก็
เนาะอืออันนี้ก็
กินบ่ได้ก็ว่าแล้ว
บ่แกะครับ
<laughs>
<laughs> เอานี่แหละเฮ็ดมาให้แล้ว
นี่ครับใส่พริกเผาปลาพริกเผาไหม
อ๋อตัวใหญ่อีหลีเนาะ
กระเทียมเจียว
แกะจั่งใด
เจียวเทใส่เลยครับใช้เวลากินโดนจักหน่อย
เอาน้ำมันออกบ่
บ่นี่เอาไว้จั่งซี้เขาเจ้าก็หยิบใส่เอาก็ได้
อือ
นี่ครับจิ้มซีฟู้ดครับพี่เปิ้ลเป็นคนตำครับแซ่บอยู่แล้วครับ
น้ำจิ้มเก่าเขาก็เอามาให้อยู่เนาะแต่ก็อาจจะแล้วแต่คนมักรสจัดจ้าน
พี่ อืม
ใส่น้ำจักหน่อยก่อนเนาะ
พี่จัดการพี่
บรรยากาศ
อืม
แซ่บบ่จั่งใด
โอ้บ้า
อันใดอันใดน้ำจิ้มอันใดคัก
คักน้ำจิ้มของเราก็คัก
เนาะ
พี่เปิ้ลตำแม่งสุดยอดเลย
เนาะ
อยากแซงดีนะครับ
อา
อ๋อบ่ได้บ่ได้พ้อบ่ได้ถ่ายทำกันโดน
อือ
โอเคแล้วมั้ย กระถินหวานเด้
อันนี้ซื้อมาเฮ้ยเขาเด็ดเอาเนี่ย
ก็แถมมาให้
บ่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว หอมไหมเนาะ
แล้วเขาไม่อีกนะ มา
โดดเที่ยจังได้กินหอยก็ได้ ส่วนมากมีแต่คักขนาดเพิ่นกินอยู่บ่เช้านะครับก็โดนผมจั่งสิได้มากินนำเพิ่น เสาร์อาทิตย์จั่งได้กลับบ้านคือเก่านะครับ
อืมน่าดีไปละ
อืม
ใช้เทียนพริกเผาใช้ด้วยพริก
นี่แหละ
มันคืออือคือหมาดก้อน
หนัง ไปไป อืม เอาเลยเนาะ
โอ้ผักขนาดที่
อืม
เอา
ครับเอาไว้ให้ละ
ปูก็มีนะครับปูท่านได้ชิมอยู่ ปู ปูม้า
ก็ อากาศแบบ อื้อหือ แซ่บอีหลีครับ มันสดเนาะ สั่งเขาเจ้ามาใหม่ๆพอดีเลยไปพ้อเพิ่น
ขวาพูดเลย
เนี่ยพ้อหอยนี่แหล้ว อืม
ครับครับ
กินให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง อีสานบ้านเราคือเก่าล่ะครับ
เว้ยพี่น้องเจ้าเอง
นี่แหละเอ่อบ่ไกลบ่ไกลบ่ไกลดอกไปแถวนี้ล่ะพี่น้องก็เด้อ โดนๆเที่ยมายามกัน อืมอืม
ฟ้าเล่าอย่างนี้มั้ง เราแก้วเลย เดี๋ยวมึงกันมึงที่เฮ็ดงานเลย ผมไม่เคยกินเลย
เห็นบ่อืม
อ๋อพี่
บ่แก่ได้ครับ
เปิดเก่งเนาะ อืม
เอ้ามันคือบ่คือกันกับหอยจั่งใด อือ
เจ้าก่อนสิกินเจ้าเลียแต่ว่า <laughs> นี่ไหม นี่ครับ ยางบักไงเลย นี่หอยแบบเยี่ยมเราไป ต่อไปนี้จะเป็นมหกรรมดูดหอยนะ
มันหอยอันเดียวกันมันเนี่ย
เดียวกันเดียวกัน
มันคือ
อืมอืม
ครับบ่
สุดยอด ผมนึกผิดจิ้มให้ ไม่เลย
มอง ว่าบ่เอา
ได้เมดนี่นะ
เรื่องหอยไว้ใจแมทริก มันหลายอย่างหลายอันหลายแนวเว้ยมันกินแนวใด
อืมสิหอยเจ้า
มือ นี่บ่ มันปาดเด้อจะดูดหอยเก่งเด้ <laughs> เนี่ย
ใหญ่ใหญ่มันขาดซะเกินนะ
โอ้
ยัง
<laughs>
ใหญ่มันขาดเราก็ตากกันใส่นะ มันมีแกะไหม
อืม
เสียงดังดี
ต้องสิเรียกว่าติดไต เนี่ย ยากเลย อืม
กิน
โอ้
ดีเดี๋ยวเว้ย
นี่เจ๊นะใครบ่เนี่ย
อืม
อืม เอ้า
นี่ครับพวกตัวนี้ครับใคร
หลายอย่างแท้
พี่เอาน้ำข่อยบ่
เอาก่อนโดด
สีใครนะ
อืม สดๆเลย
ตีมันเลย
ไปกินแต่แสบดีนะเจ้าเนาะ อืม
อืม
เป็นไงมันจะฮือๆจ้ะ
มันก็แซ่บเนาะเห็นไหมใครไหม
เออ มันต้องมีกรรไกรตัดปะ
มันบ่ใช่
หักเลย
มันบ่มันบ่โหด
ตบใส่ตากันเนาะ เออดูหอยเอาหอย
ว้ายนี่ไหมนี่ไหม
อืม เอากลับเข้าไป คิดฮอดธงไชบินชิ้นเล็กเนาะ
อืม
โดนหลักไม่ได้พ้อกันกันเลย มากินต้มอึ่งตอนนั้นบ่ แล้วก็หายไปเลยทำธุรกิจส่วนตัวเพิ่นก็เลย ตีเจริญทรัพย์เพิ่นก็ ไปหว่านปุ๋ย บ่ได้มาหากันนะครับ
หมอนั่นธุรกิจก็มีนะ
โดนหว่านปุ๋ย
ธุรกิจรัดโตโดนบ้านปุ๋ย
ไปก็ดีอะเนาะ โดนยังได้นัดพ้อกัน เดี๋ยวไปด่วนนะครับอาทิตย์ละเทือ อืม ใส่กระเทียม หอมเดียว
กินกินกินได้ก็ง่ายได้
อืม
แล้วบอกยาก
อืม
อืม มีแต่หือกับหือ
แซ่บตัวคนเนาะ ผู้ใดกินแล้วบ่แซ่บก็แสดงว่าเพิ่นเป็นคนป่วย อืม
แม่นจริง
อืม
แต่หน้าข่อยบ่ได้ปัวข่อยบ่แซ่บเด้
แซ่บคือเก่า บ่แซ่บไปหาหมอซั่นดอก อืม อืม กระเทียมเจียวไว้แล้ว มันหอม
อือหือ ขนาด
อันนี้อิหยังผัก
เอามาเกาหลีป่ะ
เนาะ ซื้อที่ไสคือปลูกเอง เป็นแมคโครบ่
อืม
แมคโครมีทุกอย่าง อืมกินได้กินเบิดเลย เดี๋ยวเบิ่งเขาว่ามัน ซากฟอสซิล <laughs> แกะออกมาเป็นหอยเพิ่นว่า บ่ บรรยากาศก็ กอไผ่เฮาคือเก่าครับ วันนี้มันค่ำแล้วมันแดดๆจักหน่อยแดดส่อง แต่เก่ามันห่มนะครับ แต่เก่าก็พากันเฮ็ดสี่ห้าโมงเช้าเนาะนี่มัน บ่ายสาม
ผักนี่กรอบมั้ง
อืม ปลอดสารพิษบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมบ่ได้
งามแท้ครับปลอดสารพิษ
ผักโอเคนี้ก็ถือว่าปลอดอยู่ว่า
อืม แล้วกินแล้วแซ่บแต่ตัวนั้น
เอาเรื่องเดียวก็ได้
เอาดิบเลยบ่ทิศ
มันบ่ได้สูบไปเสียแล้วนะ
บ่นั่น อื้อหือ
หักเลย
อืมเพิ่นมักทางปูทางอาหารทะเลดอกเพิ่นอ้าวบ่ถนัด สดบ่
อืม ก็สดมันไหนไม่กินอยู่
ก็สิว่าสดแล้ว
เอา ผีเจ้ามั้ย
เดี๋ยวอยู่หลังเฮือนครับ ตัวนี้บ่ได้ซื้อ อยู่หลังเฮือนมีทุกอย่างครับหลังบ้าน ผู้เฒ่าปลูกไว้พอได้กิน จะมาข้างอย่างไรจ๊ะ
บ่
นี่ครับ
ต่างจับอยู่ละ
หืม
บ่เฮียทางใดวะเฮีย
อืม กินผักหลายๆเพิ่นว่า จั่งย่อยเร็วบ่คือจั่งใด
กินไปโลด ดูดบ่หอย
หือนี่แหละกระดูดหอยตุบๆอยู่นี่นะ
สิดูดหรือสิเลียโอ้ยสิดูดหรือสิกิน
ดูดนี่แหละ
หยอกเด้อหยอกเด้อครับ
อ่า
ด่าหมาซะแล้ว
แหน่ สดดี
อืมมันจะอืออืออือ
อืม จักสิเว้าหยังเนาะมันก็แซ่บไปหมดเท่านั้นแหละ อืมเนื้อหลายอื้อขาว
เอาแงะมาที่ว่า ซากฟอสซิล
อืม อืม แล้วก็จะเอาไปตำบ่ตำตำ
ปู
ตำปู บอกคำเดียวเลยว่า เยี่ยม
อยู่ผู้เดียวมันนี่กิน
ทุบแล้ว ค้อนแล้วค่อยทุบ <laughs> ได้กิน มาแกงเห็นกินบ่ได้ไป
เออโอ้ขอโทษครับ
โอ้ สุดยอดเลย ขอบคุณไอ้คักขนาดครับ <laughs> เดี๋ยวไปก่อน ตัวนี้ก่อน
เออออกช่วงอิ่มเนาะ
ยิ้มได้จะเบิ่งคำหนึ่ง ไอ้หอยนางรมตัวหนึ่งกับตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ ถ้ากินทีเดียวถ้าเด็กกินยาทายยายังบนเนี่ย
กินนี่เก่าหั่นล่ะ
มา
อยู่กับวินัยคนการการกินอยู่ขึ้นอยู่กับวินัยเด้อ วิ
กินผักกินเนี่ยครับ
สิไปถามว่าวินัยเป็นผู้ใดล่ะ กินเจ้าของกินดิบก็ต้องรู้จักรับผิดชอบเจ้าของเอง แม่นบ่ครูบา
แม่นนะครับมันแก้ให้อย่างดี ข้อยว่ามันใหญ่กว่าอัน เราซื้อเป็นนี่มาเด้ข้อยว่า
หอยน้อย
นะ แกะใส่บวกมันเลย เพิ่งลงจากเรือมันปะ
ฮะ
อัน
เจ้าเสียเขาสิ
เอาก็เสื้อตัวเนาะ ยังดิ้นอยู่ไหม
โอ้ยเสียเขาหลาย
ดิ้นตับตบตบอยู่
นี่ครับ
เดี๋ยวไป
บรรจุภัณฑ์ส่วนมากมันสิใส่เป็น พี พี ครับอันนี้เขาเอิ้น พี พี ใส มันก็หนึ่ง มันรีไซเคิลได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่แหละธุรกิจผมก็เฮ็ดเกี่ยวกับการรีไซเคิลเนี่ย ส่วนมากที่ซื้อมาเนี่ยอยากได้แนวแนวรีไซเคิลซื้อได้จังซื้อ
กินแล้วเก็บพร้อม
กินแล้วเก็บพร้อม
เอาไปขายคือเก่า
เอาไปบดเอาไปย่อยเอาไปหยังต่ออีก
อ่า
อ่าจริงนะครับ หน่วยใหญ่
แบบนี้ว่ะ เจ้าชิมมึงซีฟูดเขาล่ะไป
อืม
กล้องน้อยๆ
ข้อยเบิ่งก็บ่ข้อยเบิ่งแล้วเป็นตาบ่คือว่ะ
อ่ากินเขาแน่มึงอะ
ก็เกษตรบ้านหวานเด้อ สู้ของพี่เปิ้นบ่ได้ข้อยเชื่อข้อยโลดข้อยสั่งข้อยก็กินนั่นตั่วเนาะ
มันก็เจ้าใส่หยังบ่รู้ครับแต่มันขิว
มันเป็นของมันเป็นของตลาดแล้วเขาเฮ็ดขายแบบ เจ้าเข้าใจบ่
อาจจะเป็นคลื่นบ่จักล่ะนี่เนาะ
มันอาจสิเน่าก็ได้อย่าไปกินท้องเสียเด้อ
เนาะอันนี้บ่เอาครับแต่ก็แซ่บอยู่สำหรับคนมักแต่ผมบ่มักเราตำสดดีกว่า ขออภัยพุ่น <laughs> จงไว้หยังบ่กินบ่ดี โอ้ยกิน มาสิหมดเนาะ เออหลายปาน
เกษตรบ้านหวานติ
งั้นเดี๋ยวข้อยปลูกเองเด้
อ๋อคือว่าซื้ออยู่ครับ
เอาบ่
<laughs> ซาวแล้วบัดนี้
อืม อืม
แดดแดดมันส่องครับ
เออเรามาเว้าเรื่องงานวันที่สิบเอ็ดกันน่ะเป็นจั่งใดครับเว้าสู่ทีมงานฟังกันน่ะเป็นจั่งใด เจอกันอีกทีก็พู้นเดะสิบเอ็ดพู้นเดะบัดนี้
งานข้อยข้อยเปิดสวนอินทผลัมวันที่สิบเอ็ดสิฮอด เปิดสวนอินทผลัมเอาผู้ว่าผู้ว่าเป็นเพิ่นมาเปิดให้เป็นประธานในพิธี
อืม
เพราะว่า ชื่อสวนข้อยข้อยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโลโก้บ่ชื่อเก่า
เปลี่ยนชื่อ โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนโลโก้
เปลี่ยนโลโก้เป็นอินทผลัมไดโนเสาร์เอาเอาไดโนเสาร์เข้าไปบวกนำในในโลโก้การค้าขาย
โอ้ ครับ
แล้วก็มื้อ
ฮ้วย บ่กอไผ่สิหักทับคนบ่
มื้อนั้นก็สิเปิดสวนยามเช้า
อ้อ
ทำบุญโรงงาน
อืม
ยามมื้อแลงรถแห่สังสรรค์ภายในซื่อซื่อ บ่ได้มีหยังหลาย
จั่งว่า ปิดเลย
อืม
ปิดโรงงาน
ข้อยบ่อยากมีความวุ่นวายเกี่ยวกับชาวบ้าน
เออได้หยังก็คือว่าได้ได้ข่าวว่ารถแห่บ่แม่นอยู่บ่รถแห่
แต่ว่า แม่นก็จ้างรถแห่มาให้ลงคนงานม่วนนี่ล่ะเป็นงานปาร์ตีภายในซื่อซื่อ
อืม รถแห่มี
จ้างโคโยตี้มาสอง
โอ
สองคน้ เออเอามาให้คนงาน
บ่โอ้ชื่อโอ้ก็พู้นแหล้วก็ฝากไว้ถึงทาง ทางน้อยทางเจเต้พู้นแหล้วผู้เพิ่นมักโคจอกโคโยตี้เนาะ ผู้เพิ่นมักให้ทิปหวาเพิ่นมักให้ทิปผู้สาวดอกอือ <laughs>
ฝากไปถึงจ้างน้อยครับเต้ลมบินเว้ยกับเสี่ยเต้นะครับ
เต้ไทยลุยบ่
มีโคโยตี้นะครับผมจ้างมา <laughs> อย่าลืมแลกเงินมาหลายๆนะครับ
<laughs> เออ เห็นใจเพิ่นหลายแหล้วเพิ่น แจกทิปเป็นทิป ฮะ จะม่วนเนี่ยเนาะ ได้ข่าวว่าสิมีเครื่องร่อนมาบินโชว์อยู่นั่นบ่
นี่
ว่า
จ้างมาหมดเนาะ
อืม
งานละได้สับ
โอ้ ได้ลงไป
สุดยอดพี่ คักขนาด น้ำจิ้มนี้ผมเลยโทรบอกพี่เปิ้ลนะครับตอนกำลังไปซื้อวัตถุดิบมาเฮ็ด
ลงไป
โทรบอกให้เพิ่นตำไปถ่าเลยครับ
อันมันเขาเดี๋ยว
ผมบ่กิน มันอันนั้นมัน
บ่ถืกปาก ก็แซ่บอยู่
มันอาจสิเป็นน้ำจิ้มมันสำเร็จมาแล้วแต่ว่า เขาอาจสิใส่สารกันบูดว่าเราบ่รู้
ว้าว อืม
เอาไปกินมันหยัง
บ่ได้ถิ้มเก็บไว้มันเป็นขยะผมอยู่นี่ครับบ่ได้ถิ้ม
พอดีเก็บเหี้ยๆอยู่นะ
อืม ให้เขาลูกหลานน้องนุ่งเขาเก็บนี่เถาะ เก็บมาเบิดเลยเว้ย
อืม
อืม
ปูก็เหลือแล้ว จิ้มเลยวะ
โอ้บางเนี่ยหอยคันพอได้กินเบิ่งเบิดกล่องนึงก็พิลึกล่ะครับ <laughs> มันตัวใหญ่ อยู่นี่จักตัวน่ะ ปริมาณก็สิประมาณจัก สิบสองตัว
โหลหนึ่ง
สองสี่หกแปดสิบสิบสองอืมแล้วแต่ก็หมูจักว่าโลนึง
หนึ่งโหลมีเท่าไหร่แต่หนึ่งโหลมีกี่ชิ้น
อืม
สิบสองชิ้นเป็นกี่โหล
เบิ่ง
เรียนหนังสือเพิ่น
เรียนอยู่ก็เอาไก่แหลกออกนั่นแหล้ว จบแน่บ่จบแม่ช่างมันไม่เป็นไร
ว่าหรอสิเจ้า
ก็ถ้าเบิ่งเจ้ากินแล้วจะกินแต่แซ่บบ่
โอ้ ว่ากันสิพ่อตัว
กินหน่อยพ่อกินสดเข้าไป คักขนาดดีๆว่ะ มาจากสามสี่คนยังกินบ่เบิดอยู่ เบิ่งแน่ล่ะน้ำจิ้มมึงนะพุ่น
โอเคครับ คลิปนี้เราจะขอฝากไว้ซ้ำนี้ได้ป่ะ
ก็ขอขอบคุณอ้ายคักขนาดครับที่มาเยี่ยมมายามกันบ่ลืมกันคือเก่าครับ ลืมบ่ได้ครับซุมนี่
โอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามคักขนาดมาอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเด้อ เอาล่ะ
นะ